เมื่อกี้นะคะเพลงหลอมละลายก็ปล่อยออกมาได้สักพักนึงแล้วทั้งเพลงแล้วก็ MV ก็ติดตามกันได้ทางช่องทางทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ทาง truemusic.com ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ขอให้ปีใหม่นี้เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองขอให้แบบว่าเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็มีความสุขตลอดปีเลยค่ะ
ครับของผมก็ ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่นะครับ เรื่อง Six Sense นะครับ ก็ใครอาจจะดูเคยดูภาคหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีภาค2ครับ ประมาณกลางกลางปีหน้าแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีเพลงใหม่ไว้ให้ฟังหนึ่งเพลงครับ ก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่รอฟัง ใครที่ไม่ได้รอก็ต้องฟังครับผมบังคับนะ <laughs> ถือว่าผมมาเยือนแล้วเชียงรายนะครับครับ ก็ปีใหม่นี้ก็เหมือนกันครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้กับปีเก่านะครับ เรามาเริ่มต้นกันปีใหม่นะครับ ในทุกๆอย่างนะครับ ผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคุณไอและคุณมิวสิคนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนะคะเป็นแฟนเพลงของทั้งคุณไอ